มันต้องปั๊มยาหน้ามาอีกอะ
Someone new skirt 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 เอ้ย
ป่าล็อก
เจอกันที่กุฏิ โยมกระซิบในหูว่าบวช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 โยมกระซิบในหูว่าบวชบวช
เจ็บอยู่
บวชบวช
ไม่ยาไม่ต้องไม่
บวชบวช บวชโยมกระซิบในหูว่าบวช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 ตอนอายุ21ขวบ
สวย ไม่พี่ล็อกอยู่ ถ้ามันขึ้นมันปาด โอ้โห
ขวบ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 วันจันทร์ก็สวดมนต์
สวย
วันอังคารก็สวดมนต์
สวย ข้างหลัง
วันพุธก็สวดมนต์ พฤหัส ก็สวดมนต์วันศุกร์แผ่เมตตาแล้วเว้ยมันบอกให้บวชบวชบวชอยู่ที่วัดไตท่องต่อเจออะไรไม่ต้องทักไปเดี๋ยวมันจะได้รู้วันนี้วัดใครลูกในเมธโคตรเช็คโคตรสเกิร์ต เบลเลอร์ชักเกยอร์เกี่ยวอะไรกับงานบวชนี้วะพระหาย
ก๊อกก๊อกเขากุฏิดังเตาะเตาะเปิดประตูให้ผมหน่อยก๊อกก๊อกก๊อกผมบอกว่าโยมจะบวชหรือเปล่าโยมบอกว่าเดี๋ยวถวายข้าวเปล่าผมบอกหลวงพี่ไม่ว่างตอนนี้กำลังดูข่าวกลับบ้านไปก่อนโยมอาตมาเพิ่งบวชเมื่อปี 47 แต่ตอนที่อาตมาบวชตอนนั้นอายุ 17 จะกินข้าวเย็นแต่กุฏิมีบะหมี่เป็ดโยมบอกพรุ่งนี้เดี๋ยวมาถวายบะหมี่เป็ดเมื่อก่อนเป็นคนมีตังค์ชอบเดินสยามพารากอนกลางวันพอหิวมากๆชอบเดินไปกินบาร์บีคอนตกดึกหาอะไรกินแต่เด็กแถวๆโพไซดอนแต่พองานบวชก็ร้องโหยโหยโห
โยมกระซิบในหูว่าบวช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 โยมกระซิบในหูว่าบวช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 โยมกระซิบในหูว่าบวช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 ตอนอายุ21ขวบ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 
ย
โยมอยากให้เอาน้ำมนต์สาดนา บิณฑบาตเฮาสารกับครูกา พระสงฆ์ไม่ควรเล่นละครชาติควรกินอาหารแห้งไม่ควรกินละปูมาโยมอยากให้บวชอยู่บนกุฏิกินชะอมคู่กับกะปิอยากให้กินบัวลอยน้ำกะทิ โยมเอาบาตรพระมาตีโยมเข้างานมาเพื่อเต้นโยมให้นาคพาไปกินใช่สิ โอเคหยิบมาผิดบาทตอนหกก็อย่าไปปิดปากมากินข้าวงานเป็นกองทัพก่อนที่พวกโยมจะหนีกลับโหฮิวตอนแรกก็บอกว่าโยมจะช่วยงานแล้วโยมก็หนีกลับหายตัวเห็นแต่หน้าพระอาจารย์
Bush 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 Brush Brush Number something ประกจุกับปะคุกับปะกุกินข้าวคุกับปิกิกับพับกับจำปาผสมดับเด็กสุดดับพาประชิสกับประคุกินกับผสมตาคู่ประคิสกับประงำปะกะอักอักกับประรักกักจักทองรักจักจักกินมาปัดตกกันกิน ประกพาประชิกกับปะคึก
เฮ้ยเฮ้ยอย่ากัดกันลูกเฮ้ยโบ เฮ้ยโบโบ
โยมกระซิบในหูว่าบวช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 โยมกระซิบในหูว่าบวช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 โยมกระซิบในหูว่าบวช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 ตอนอายุ21ขวบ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 
แรงจริง
โยมกระซิบในหูว่าบวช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 โยมกระซิบในหูว่าบวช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 โยมกระซิบในหูว่า